ห้องพาบ่ลูกบ่ ห้องไอ้พานะ จมยังนะ ลูกจมยังอะ อาเชื่อนลูกอะอาเชื่อน อาเชื่อน จำเด้อ มาเฮือนมาซาน น้ำพอน้ำเม สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้ออาเชื่อนลูกละเอ้าคือจามเด้อแท้นะ เอามาทูจากันทูจากันไหม ทูจ้า ทูจ้าผมจะไปลมปองแป้งให้ลมแป้งไปจ้ามเลย ฮะ จ้าก่อนทูจ้าก่อนอย่าสีมันหูหลังนะหูหลังยังเมียบมา เออยังติดหูหลังยาวนะ ทูกันลูกอ่ะตบมือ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 แปะแปะตบมือแปะแปะเห็นอะไรตบมือแปะแปะกันตบมือแปะแปะ จ้าวะนี่ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ อ่ะถือจ้าเห็นอะไรถือจ้านะ เอ๊ะเต้นให้ปลาลุงมึงวะ <laughs> ใช่ป่ะป่านะ ป่ามาแล้ววะ เออนะ เอาอย่าหันหน้าลงลงลงเอาข้างหลังลงเลย เอาข้างหลังลงเลยห้องยุพานะพานอนนะวะพา พา พา ชวนไปใช่ลุง บ่ ฮะ เบิ่งหางิ้วติดหูหลังยับยับเบิ่งแม่เบิ่ง เธอหาอะไร ฮะ หืม ว้าย เหมาะเหมาะเหมาะเออ ไม่ใช่ตบก้นให้นี่เป๊ะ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  ตบตูดนอนนี่ อุ้ย จ๊ะเอ จ๊ะ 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 <laughs> จ๊ะ เอ้ดีไหมจ่อยวะ ดีไหมจ่อยวะ ดีไหมจ่อยวะ จ๊ะ เฮ็ดช่าง เฮ็ดช่าง อ้ายชุดงามแล้วว่าไว้อยู่บนนอนพี่ แม่เราหาอยู่ จุดงามจุดงามอีหล่านี่ จุดงามอีหล่าตู้เถ่า อย่าตู้ซื้อให้ได้อีนี่วะ ใช่ จ๊ะ จ๊ะเอ อะขอเน่ขอเน่อะขอเน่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 อะขอเน่ จ๊ะเอ ห้องยัง ฮะ ห้องลางอะไรคอมเมนต์ปิดละ บาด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  เธอทำอะไรอ่ะ มาจ้าก่อนมาจ้าก่อนลูก บาด ทุจ้างามๆก่อน ออกกำลังกายวะออกกำลังกายวะ ทุจ้าเนี่ยทุจ้าเนี่ย ทุจ้าเนี่ยกว่า ทุจ้าเนี่ย ทำไมเธอเก่งจังเลยเออเตะยืนกันไล่วะเฮ้ยนะ อึบอึบอึบอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นอึบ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  เฮ้โอ้เก่งเนี่ยเอาตบมือวันนี้ตบมือ ทุจ้าทูเออเด้อเยี่ยมเยี่ยมเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลย อ่ะเต้นเต้นมาดิเต้นให้แม่บ้างวันนี้ เมลอนเมลอนเมลอนเลยดู ยังเหมาะแน่นะ หันหลังลงเด้อลงลุมเด้อ อีได้เอาข้างหน้าลงเด้อ หันก้นลง หันลง หันข้างหลังลงเออ หันลงลง อ่ายืนวะลูกนะอุ้ยอุ้ยอะตั้งไข่เด้ออะตั้งไข่เด้อเฮ้ยนะ ไม่ได้ตั้งไข่บ่ ฮะ ไม่ได้ตั้งไข่บ่ ฮะ เอา เปิดจอนี่ เฮ้ยป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊านี่ ป๊าป๊ามาแล้ว เปิดประตูแล้วเลยมั้ย เปิดประตูไหม อย่าอย่านั่นนี่ลูกพอเปิดร่มนะฮะ พอเปิดร่มไหน
มาเลย
พอเปิดร่มนะฮะ
มาเลย มาเลย
ดีใจ
ใช่ ใช่
จ๊ะเอ
มันบ่มี มันมีแต่รถพริก ว้าย ยังลูกอ่ะ เอานี่เอาเอาของฝาก ของฝาก
ปะ
ของฝากนี่
อุ้มลูกแน่พอมีแฮง
ของฝากเลย ของฝาก
เอามาได้พี่ก็ได้มามาให้ฟันดิน
เอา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 
ขอบใจ ค่ะ
ไปเข้าไปก่อน
มาพี่มาพี่เดี๋ยวพ่อเขามา
ไป
ไปใช่ไปออกไปนอกก็ได้ใช่ไป
ไปไป สบายดีสบายดี มามามา
อุ้มเพื่อนเนี่ยโอ้ยมึงแน่ก็ทักเทียอยู่ แต่สิไปข้างใน
อะไรไหม
ไปข่าวแล้ว
มา
ไปใช่ไปเดี๋ยวแม่ไปแตะข่าวให้พ่อกันนะ ไปอยู่ในไปอยู่ในพ่อไป ว้ายพ่อมาเอาจิเกียนน้อยออกนะพ่อ นั่นในห้องนี่
นี่นะ
จิเกียนน้อย
อืมอืม
มาพี่ลูกมาพี่ โอ้ยลูกเอ้ย เฮ้ย ไม่ได้พรไปนะฮะ มาไปมาเรื่องเนี่ยไปโตยังเข้าห้องฮะนี่ โตยังเข้าห้องนี่น่ะน่ะน่ะพ่อน่ะ
เอา
หายไปแล้ว
อืม
จิเกียนน้อยเข้าห้องไปไปไป ไป ไปไป อย่าเด้อย่าเด้อย่าเด้ ไอ้ยืนว่าอะไร เอากัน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 
ไอ้นี่วะ
ไอ้ของตอนพอบุญบอน พอแล้ว อ่าเป่าปุ้งบอนนะ เก่งแน่เฮ้ยนะ เบิ่งไปเป่า อ่ะเป่าลูก เป่าอ่าตะเก่งแท้เป่าปุ้งก็เป็น เก่งแน่เฮ้ย กลางเว้นนี่เพยให้เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะแต่กลางคืนนี่ต้องใส่ ต้องใส่ มาใส่เงี้ยวชะบอนนี่แน่เลยนี่ เอาละ แม่กินเด้อแอปเปิ้ลนี่เด้อแม่กินเด้อ แม่กินเด้อ เด้อ จ้ะ ให้รับตุนละ ว่าบุญแม่อาบน้ำไหมลูก มาให้พ่อชงแม่มั้ย อย่าแม่ไปชงแม่ให้เด้อ เด้อขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเว้ย ตั้งมันเด้อ เด้อ เฮ้ย ยังเนาะ หืม เห็นว่าเพื่อน เบิ่งไหมเห็นเบิ่งไหม มีเพื่อนมีพังเลย อืม เห็นเปล่า ป้าป้า ป้าป้าซื้อมาบ่ อืมเด้อ ดีใจแฮะ ใจ เฮ้ย อีหล่าใช้ใช้เอวบ่ลูก อืมเป่าปุ้งบ่ ใช่อ่ะ เป่าให้มึงแน่เป่าให้มึงแน่ ใช่ เป่าเป่า อ้าเก่งแน่ เป่าให้มึงแน่นี่ทางนี้เข้าทางนี้ เดี๋ยวเข้าข้างในก่อนเอาเป่าอ่ะนี่ เป่าอ่ะนี่ เออ <laughs> เป่าได้ไหม อ้าวก็เขียวเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขียวหัก <laughs> เอ๊ะปุ่งก็เขียวยาวบ่ลูก เออ เอาฮะเออ เอาทางนี้เอาทางนี้ครับ เอา เฮ้ยกัดมือกันได้ เอาเป้ามานี่ เป้าให้มึงนี่ เป้าให้มึงนี่เป้ามานี่ เฮ้ยน่ะ นี่เฮ็ดไปดิ เอา เป้ามานี่ เป้าหน่อยแม่ ขึ้นมายังนี่ ตกนะฮะลูกหงายหลังนะฮะ มา มาแม่สิเป่าให้ไหม มาพี่แม่สิเป่าให้ไหม เป่าวันนี้ เป่าวันนี้ <laughs> เป่าไหม เก่งแท้ ไม่จ่อยเป่าให้แล้วบ่ เป่าวันนี้เป่าเป่าเป่ามันใหญ่ดูเป่ามันใหญ่ดู อู้ มันแตก มึงมันแตกต่ำเด้อ เฮ้ย มึงมันแตกปุ่มนะเด้อ ปั๊มนะ ไม่อยากว่ามันแตกต่ำ อุ้ยยันดิยันดิ บ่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 ยันดิ เฮ้ย เก่งแน่ ฮู้ ฮู้ เก่งแน่นี่ น้ำลายแตกโคบนี่ ใช้เป่าได้บ่ แขวรุดแล้วจ้า <laughs> แขวน้อยรุดแล้วจัก แขวสองเหลี่ยมค่ะ หันหน้ามาหาแม่จ่อยพี่ มาเป่าให้แม่จ่อยมั่งพี่ เฮ้ย กลุ่มเป่าปุ้งบ่ มาแล้ว ฮึบ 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 เป่า พี่ เป่าเป่าดูเป่าดูค่ะ เป่าได้เป่าผมหน่อยนะผัก <laughs> ฮะ ไปใช้น่ะ ไปใช้น่ะ มาหน่อยแม่ มาหน่อยแม่ ป้าป้าอาบน้ำ แมวนะระวังเด้อระวังขี้เกียจน้อยโตนลงมาชับตาเด้อย่านว่าขี้เกียจน้อยนะ อุ้ยย่านเด้ มาเลยแม่มาเลยแม่ น่ะพ่อมาน่ะป้าป้ามาเลยนะ มาเลยแม่ บกขึ้นทางมันสูงอะมาขึ้นทางมันต่ำพี่ ให้จะไปขึ้นทางนั้น พี่มาขึ้นทางพี่ พี่มาขึ้นทางนี่ คานมาพี่คานมาพี่ โอ้ย มันคานมาพี่โดคานมา ไป มาชนะ ไม่แม่มาให้แม่มา มามา ขอแน่ขอแน่ ขอแน่ ขอแน่กว่า ขอแน่ขอแน่
ต้องระเบิดนมน่ะ
ยังอยู่ ห้องใจสี่อ่อนพอเลยยังกินมาวัด ไม่พอเปิดประตูล่มนะฮะ พอเปิดประตูล่มนะฮะอย่าจับเริ่มตัวพอเปิดประตูระวังเด้อ ลูกจับประตูอยู่นะ คอยหาคองอยู่ฮะ ห้องอยู่ป้าป้า เนี่ยเราบริยินชับ เออเปิดรถดูอะไรอยู่หัน
อืม อานม อานม
ไว้มันนอนไว้มันนอน
อานมเห็นไหม
แม่มากินแม่น้ำพ่อแม่เห็นไหม
ยังไหม
มากินแม่นอนแม่เลิกเลยฮะ ยังมานอนอยู่ จะเพิ่นห่าวชา
แม่มเด้อ แม่มเด้อ
มามาโชว์โชว์พ่อบุญหรือเปล่ากุ้งเอ้ยเป่ากุ้งให้พ่อบุญมั้งฮะ เอ๊ะเป่าอยู่ อันจิเกาะเขียวเหลี่ยมเดียวเพื่อนเนาะเกาะเขียวสองเหลี่ยมเนาะ ปูนปูนปูนกระจึกกระจัก เอาเมืองปูนปูนก่อน หายแท้ ที่มาลุ่มตุ้มตั้มฮะ เฮ้ยมาขึ้นทางเนี่ย อืมก็จะขึ้นในทางมันสูงฮะก็จักควมนะกูฮะเมียเบาฮะ ไปวงนอนหกฮะผู้อืม เหมาะลูกเหมาะ เหมาะลง เหมาะกินแม่ม เหมาะไปเหมาะไป ผู้แม่มเนี่ยกันสลายไปกินแม่มไป เหมาะ โอเคนะแม่พี่น้องพ่อจ่อยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเดี๋ยวสิกล่อมวาสนานอนก่อนเด้อป้าลุงเลย กินบ่ลูกกินบ่ โอเคโอเคทูจ้า ไป
จ้า ไป บอกฉันนี่นี่เฮ็ดได้นี่ ตบมือครับ ตบมือแปะครับ <laughs> เอาตบมือครับไหม
ตบมือหากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแปะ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 
ตบมือครับ
หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแปะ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 
อ่ะตบมือ ตบมือแปะแปะแปะตบมือ
โอ้ยขี้ได้เด้ชงผมนี่
แปะแปะตบมือแปะแปะตบมือ
วิแต่สิเต้นนะวิแต่สิเต้นนะ
แปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
โอเคป้าลุงเอ้ยเนาะไปแล้ว
ตบมือแปะแปะเอ้
จ้า ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีป้าลุง